I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ขายของนะครับ คลิปนี้ขายของเป็น Lazada นะครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆฟังคอนเทนต์ก่อนนะครับ วันนี้หยิบสินค้านะครับ หมวดราคานะครับ ราคาโคตรถูก ราคาไม่เกิน เก้า บาท มาฝากนะครับ เลือกมาให้ประมาณ หก อย่างนะครับ แล้วก็เอาสินค้าที่มันเกี่ยวกับช่องเราก็คือสิ่งที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันในการแต่งลงแต่งรูปแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มาเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมเปิดแล้วหนึ่งอย่างนะครับ คืออันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมเปิดอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ครับ คือนะครับ ที่วางโทรศัพท์ แต่ก่อนอื่นนะครับ อธิบายก่อนว่าระบบการซื้อของของ Shopee หรือว่าของ Lazada หรือว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็คือเขาจะมีการเอาราคาเข้าว่านะครับ อย่างแคมเปญอันนี้คือสินค้าไม่เกิน เก้า บาทใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆฟังก่อนว่ามันก็จะมีเงื่อนไขนะครับว่าสินค้าอาจจะไม่ถึง เก้า บาทนะครับ แต่มีค่าขนส่งนะอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ค่าขนส่ง ยี่สิบ บาท หรือว่าอะไรก็ว่าไป สามสิบ สี่สิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยสั่งของพวกเนี้ยมันก็จะมีคูปองให้เก็บนะครับ มีลดค่าส่งนะครับ สมมติลดได้ สี่สิบ บาท ค่าส่ง สี่สิบ บาทพอดีแบบเนี้ยก็อาจจะได้ของฟรีเพื่อนๆต้องเข้าไปเก็บคูปองนะครับ มันจะเป็นเงื่อนไขแบบนี้นะ ไม่ดราม่าว่าเฮ้ยมันไม่ได้ เก้า บาทจริงๆ มันไม่ได้ต่ำกว่า เก้า บาทจริงๆ มันก็พูดแบบนั้นมันก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นเวลาเราไปซื้อของทั่วไปนะจ๊ะ โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ มา มาดูอย่างแรกที่ผมว่ามันน่ารักดีนะครับ ก็คือนี่ครับที่วางโทรศัพท์เป็นลายการ์ตูนน่ารักแบบนี้นะครับ นี่ที่วางโทรศัพท์นะครับ มันพับได้นะ แล้วคือราคาเนี่ย สี่ บาทเท่านั้นเองนะครับ จากปกติ หกสิบเก้า บาทนะครับ ตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นนะครับ เพื่อนๆลองกดลิงก์ที่ผมจะแปะให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ลองกดเข้าไปดูก่อน ถ้าราคายังเป็นเรทที่ผมรีวิวอยู่ก็ซื้อได้ แต่ว่าถ้าราคามันเด้งกลับมาเป็นแบบ หกสิบเก้า บาท ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะแพงไปก็รอช่วงลดนะครับ ตอนเนี้ยเขามีโปรอยู่นะจ๊ะ โอเคตามนั้นนะครับ นี่มีลายหมูด้วย ลายไอ้ไอ้เนี่ยหมีนะครับ หมู หมูหมี หมูหมี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับ นี่นี่นี่ที่วางโทรศัพท์ นี่เลย มีสามแบบนะครับ น่ารักอ่ะ มันดูแบบ มันดูไม่ใช่สี่บาทอ่ะ เออ มันดูแพงกว่านั้นนะครับ เห็นปะ ซื้อไปเป็นที่ระลึกหรือว่าไปขายก็ได้นะครับ ไปขายต่อเงี้ย ซื้อไปสี่บาทแล้วไปขายต่อสัก ยี่สิบเก้า บาทอ่ะ อย่างเงี้ย ก็มีคนซื้อนะ นะครับ เอาไปซื้อ เอาไปขายตามตลาดนัดหรือขายออนไลน์แบบเนี้ยนะครับ ผมชอบสีเขียวว่ะ เขียวกับชมพู ส้ม ขาว ดำ น่ารักว่ะ นะครับ นี่สีดำนะครับ สีเขียว สีเหลือง สีขาว สีชมพูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันนะครับ ว่าตรงปกหรือเปล่าขออนุญาต เจ้าของคอมเมนต์ด้วยนะครับบางทีอาจจะติดติดหน้าไปไอ้ติดชื่อไปนิดนึงนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะอาจจะเห็นนิดนึงนะ นี่อย่างคนนี้เขาบอกเอ้ยสวยนะครับเนี่ยดูดิอันนี้คือรูปจากลูกค้าถ่ายก็คือชัวร์สุดนะครับ ถ้าลูกค้าถ่ายรูปแบบเนี้ยคือชัวร์สุดนะครับ นี่เห็นไหมถ้าเป็น Lazada เนี่ยเขาจะใครที่รีวิวเป็นรูปเนี่ยเขาก็จะให้เหรียญเยอะนะครับ เพื่อนๆก็จัดไปนะครับ ถ่ายถ่ายเป็นรูปให้เขานะครับพบความผิดปกติอะไรเออหาเราเป็นบอทนี่เห็นไหมน่ารักอยู่แล้วนะครับ confirm นะจ๊ะอ่าหนึ่งอย่างนะครับ เพื่อนๆก็ช็อปตามสบายเลยนะครับช็อปตามสบายเลยนะครับ อย่างแรกผ่านไปนะครับ ร้าน X Shop เก้าห้าเจ็ด ต่อไปก็จะเป็นนี่ ผมว่าคุ้ม เก้า บาท ปากกานะครับ จาก ยี่สิบแปด บาท ก็ไม่แพงนี่หว่านะครับ ปากกาเนี่ย เขียนแท็บเล็ตได้ เขียนโทรศัพท์ได้นะครับ เขียนหน้าจอได้ ผมว่าดีอยู่นะ ตัวนี้ใช้ได้แหละ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันหน่อยนะครับ นี่ ดูสรรพคุณหน่อย นี่มันจะมีแบบหมุนหมุนวงวงตรงนี้นะครับ เอาไว้วาดรูป ผมเห็นคนเขาก็ซื้อแบบนี้ไปวาดรูปกันนะครับ ใครที่แบบวาดรูปในมือถือเนี่ย ใน iPhone พวกอย่างเงี้ย ผมว่าตอบโจทย์นะครับ แล้วราคามันถูกด้วย ลองซื้อมาใช้ดู ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ปากกามีสองด้านใช้ดีมาก นี่เขาได้มันในราคา หก บาทนะครับ จากเพราะส่วนลดด้วยนะครับเนี่ย บอกใช้ดีนะครับ ใช้ดีจริงค่ะ เห็นไหม ซื้อไปขายต่อเพื่อนๆ นี่ใช้ได้ดีจริงค่ะ ใช้ดีค่ะ เห็นไหม มีแต่คนอวยนะครับ อวยยศ เห็นไหม จัดสิครับรออะไร อ่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมเชียร์นะครับ เกี่ยวกับช่องดีนะครับ ต่อไป อ่า นี่ อันนี้ก็ลดเยอะ ห้า บาท จาก ยี่สิบเก้า บาท ผมก็ใช้อยู่นะครับ ผมมีเลยนะครับ มัน มันดีมากๆ เพื่อนๆควรจะมีไว้สักอันหนึ่งนะครับ มีไว้สักอันหนึ่งเนี่ย มันแข็งแรงดีนะครับ เนี่ยมันแข็งแรงดี ตรงนี้มันหัก มันปรับได้ตรงนี้นะครับ ยืดหดได้ แต่อาจจะไม่ได้สูงมาก เนี่ย เอาไว้ไลฟ์ทรงไลฟ์สดนะ ผมว่าได้อยู่นะเนี่ย เห็นไหม มันจะระดับเนี้ย ก็ต้องมีโต๊ะตัวหนึ่งนะครับ โต๊ะญี่ปุ่นสักตัวหนึ่งผมว่าได้อยู่นะ แล้วก็ไลฟ์นะครับ เนี่ยความสูงประมาณนี้นะครับ ไม้บรรทัดหนึ่งอ่ะ อ่ะ เห็นไหม มีสีชมพูด้วยเหรอ เนี่ยครับ อ่า บางคนได้ สิบเอ็ด บาทนะครับ เห็นไหม ราคาดีนะครับ เยี่ยม มีแต่คนชมแหละ มันแข็งแรงนะครับ มันแข็งแรงดีนะครับ อ่า โอเค เอาไปอีกหนึ่งอย่าง ทิชชู่เปียก อันเนี้ยสำคัญเลยนะครับ หก บาทเอง เวลาไปซื้อข้างนอกก็ ยี่สิบ บาทเนาะ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ไอ้ยี่ห้อเนี่ยเห็นบ่อยมากตามตลาดนั้นนะครับ มีแต่คนซื้อไปขายนะครับ สงสัยเขาสั่งออนไลน์เหมือนกันแหละ หกจุดเจ็ด บาทนะครับ ในหลายคนน่าจะเคยเห็นดีกันดีนะ ไอ้ยี่ห้อเนี่ยผมจำได้นะครับ อ่า มาดูรีวิว แหม ตรงปกนะครับ สวยด้วยนะครับ ขออนุญาตเจ้าของโพสต์ด้วยนะครับ บางทีอาจจะเห็นชื่อนิดนึงเนาะ ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตอ่านรีวิวนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ มา ต่อไป คนที่ใช้ iPhone ครับ เจ็ด บาท เคส เคส iPhone ทั้งหลายแหล่นะครับ ผมว่าโอเคอะ โอเคเลยอะ อ่ะ ไอ้ดูรูปแบบนี้อาจจะไม่รู้ เดี๋ยวไปดูรีวิวอะไรแล้วกันนะครับ รีวิวว่าไง เนี่ย น่ารักอยู่นะเนี่ย ดูดิ ดูเขาถ่ายมาดิ ตรงปกเห็นไหม เนี่ย ต้องตรงปกอยู่นะ ดูจากรูปที่เพื่อนๆเขาถ่ายมานะครับ สมราคานะครับ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ใช้ได้ด้วยนะครับ อ่ะ จัดไปนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ทุกอันนะครับ หกล้านที่ผมยกตัวอย่างมา แล้วก็เอาอีกสักอันนะครับ เคส iPhone นี่ อันนี้ก็น่ารักนะครับ เป็นแบบใส เป็นการ์ตูนด้วยนะครับ ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ลิขสิทธิ์หรือปะเนี่ย อ่ะ ลองดู ลองดู ชอบก็จัดนะครับ เดี๋ยวดูรีวิวดีกว่า รูอันนี้ไม่รู้หรอก ถ่ายสวยเกิน เราต้องถ่ายด้วยมือถือ อ่ะ นี่นี่ถ่ายด้วยมือถือ ได้อยู่นะ น่ารักดีนะ เนี่ย ราคาไม่แพงนะครับ ใครชอบเปลี่ยนเคสรายวันน่ะ ซื้อไปเถอะนะครับ ราคาแค่ไม่ถึง เก้า บาทนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ แปะให้นะ สินค้าราคาไม่เกิน เก้า บาทที่ผมคัดเลือกมานะจ๊ะ ก็จะแปะลิงก์ให้แล้วก็จะอยู่ในนะครับ นี่เลยช่องของผมฝากด้วย กดสมัครสมาชิกรายเดือนได้ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็ Super Thanks จะอยู่ในคลิปนะครับ ทุกคลิปเลยก็จะมีปุ่ม Super Thanks ในคอมเมนต์ กด donate เงินเขาเรียกว่าอะไรนะ donate สิน donate เงินมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น YouTube Short ครับ ผมก็จะมีพวกลิงก์ที่ผมใช้นะครับ ผมใช้อะไรผมก็จะรีวิวป้ายยาไว้ ชอบก็ไปกดลิงก์แล้วก็ซื้อตามพิกัดผมได้เลยนะครับ ในลิงก์ก็จะมีพวกสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ ประกันรถยนต์ออนไลน์ อุปกรณ์ ไอ ที ออนไลน์ แล้วก็แบรนด์สินค้าชั้นนำที่เขาแบบให้เราซื้อผ่านลิงก์ได้ ซื้อออนไลน์ได้นะครับ ผมได้อะไรผมได้ค่าน้ำค่าไฟจากยอดที่เพื่อนๆซื้อสินค้านั่นแหละครับ ก็ต้องบอกกันก่อนนะจ๊ะ ถือว่าเป็นการ support กัน โอเค แค่นี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ